โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมจะมาทำการสรุป quest เนื้อเรื่องพิเศษ ที่จะเป็น quest ที่เข้ามาใน patch 2.8 เกาะ Apple ซึ่งในคลิปนี้นั้นผมก็จะมาทำการสรุปเนื้อเรื่องและบอกวิธีการทำ quest นั่นก็คือ quest ที่มีชื่อว่าทุ่มเทเพื่อสิ่งนี้อย่างไร้ประโยชน์ โดย quest นี้นั้นจะมีวิธีการรับอย่างไรและทำอย่างไร ก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้เลย โดยเงื่อนไขวิธีการรับ quest นี้นั้น ตัวของเรานั้นจะต้องสำเร็จ quest ของโมนา ที่เป็น quest เนื้อเรื่องพิเศษในกิจกรรมเกาะแอปเปิลซึ่งเมื่อตัวของเรานั้นทำเสร็จแล้วก็จะมี quest โลกปรากฏขึ้น โดยวิธีการรับ quest โลกนั้นให้ตัวของเรานั้นทำการเปลี่ยนเกาะซะก่อน โดยวิธีการเปลี่ยนเกาะนั้นให้ตัวของเรานั้นวิ่งไปยังบ่อน้ำแต่ก็ไม่ใช่บ่อน้ำที่เป็นทางเข้า dungeon นะ โดยเมื่อตัวของเราเปลี่ยนเกาะมาในรูปร่างนี้แล้วก็มันก็จะมีสัญลักษณ์ quest โลกปรากฏขึ้นตรงบริเวณนี้ ตัวของเรานั้นก็สามารถหมุนกังหันลมเพื่อขึ้นไปได้เลย โดยเมื่อตัวของเราตามลมขึ้นมาแล้วนั้นก็จะปรากฏสัญลักษณ์ quest โลกที่จะไม่ใช่ quest ของพวกฟาตุยนะ จะเป็น quest ตรงบริเวณบันทึกเก่าแก่ ตัวของเราก็ต้องกดสำรวจบันทึกเพื่อเริ่ม quest ซึ่งเนื้อหาในบันทึกนี้นั้นก็คือเนื้อหาข้อความสั่งเสีย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นของนักผจญภัยคนหนึ่งเป็นเรื่องราวที่เขาเล่าหลังจากที่เขานั้นได้มาเป็นนักผจญภัย และได้ตายลงยังโบราณสถานแห่งนี้ ในบันทึกนี้นั้นเขาจะสาธยายถึงเรื่องราวของเขาก่อนจะมาเป็นนักผจญภัย ตัวของเขานั้นมีชื่อว่าวูฟกัง ตัวของเขานั้นเป็นชาวมอนสตาร์ที่ได้เลือกเส้นทางการเป็นนักผจญภัย โดยตัวของเขานั้นก็ไม่คิดว่าการเป็นนักผจญภัยนั้นจะยากลำบากสักเพียงนี้ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขานั้นต้องมาตายลงอยู่ณโบราณสถานแห่งนี้ ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ก็ทำให้ไพมอนนั้นนึกขึ้นได้ว่าโบราณสถานแห่งนี้นั้นมีทางเชื่อมต่อกับอดีตอยู่ ก็คือบริเวณสระน้ำที่เราทำ quest ของโมนาก่อนหน้านี้นั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่สระน้ำที่เราเข้าดันนะ โดยเมื่อตัวของไพมอนคิดได้เช่นนั้นแล้ว มันนั้นจึงอยากจะให้เราลองไปสำรวจหน่อย เผื่อว่าจะมีวิธีช่วยนักผจญภัยผู้โชคร้ายคนนั้น ซึ่งอย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในความเป็นไปได้ที่จะช่วยเหลือผู้คนนะ เพราะว่าหากช่วยผู้คนในอดีต อาจจะทำให้ตัวของเขานั้นรอดมายังปัจจุบันก็เป็นได้ โดยตัวของเรานั้นก็จะเข้าไปในบ่อน้ำเพื่อย้อนกลับไปยังอดีต และเมื่อตัวของเรามายังอดีตเรียบร้อยแล้วนั้น ตัวของเรานั้นก็เข้าไปสำรวจซากของโบราณสถานกัน โดยเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงยังห้องบริเวณนี้ ก็จะปรากฏประตูกรงเหล็กมาขังเราเอาไว้ในห้องนี้ ซึ่งนี่แหละก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวของวูฟกังไม่สามารถหนีออกไปได้และสิ้นชีวิตลง ซึ่งวิธีการเปิดประตูกรงขังนี้นั้น เราจะต้องจุดคบเพลิง โดยใช้ตัวละครธาตุไฟจุดคบเพลิงตามลำดับ ซึ่งวิธีการดูลำดับก็คือให้เรากดใช้จิตสัมผัสพลังงานธาตุ แล้วก็จุดคบเพลิงเรียงตามเส้นพลังงานธาตุไฟได้เลย เพียงเท่านี้นั้นประตูห้องขังก็เปิดให้เราแล้วโดยตัวของเราเพื่อไม่ให้ตัวของวูฟกังต้องมาตายในที่แห่งนี้ตัวของเรานั้นก็จะสลักข้อความเป็นตัวอักษรบอกถึงวิธีการเปิดประตูกรงเหล็กให้เขานั้นออกไปได้เพราะว่าถึงแม้เขาจะติดอยู่ในห้องนี้ก็สามารถออกไปได้ไม่ตายลงที่นี่และเมื่อตัวของเราสลักข้อความเสร็จแล้วตัวของเรานั้นก็จะกลับไปดูบันทึกของเขาซึ่งก็คือบันทึกปัจจุบันที่เราเจอในครั้งแรกนั่นเอง โดยเมื่อตัวของเรานั้นกลับมาอ่านบันทึกมันก็จะมีข้อความที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งข้อความในส่วนนี้นั้นก็ทำให้รู้ว่าตัวของเขานั้นขอบคุณคนที่สลักข้อความบนกำแพงทำให้ตัวของเขานั้นออกไปได้ตัวของเขานั้นจุดคบเพลิงตามลำดับและสามารถออกจากห้องขังนั้นได้โดยที่เขาไม่ตายแต่นั้นก็ทำให้ตัวของเขานั้นเดินทางมุ่งหน้าต่อไปยังโบราณสถานด้านบนต่อซึ่งตัวของเรานั้นก็ดูเหมือนว่าจะต้องตามไปดูสถานการณ์ของเขาต่อว่าสถานการณ์หลังจากนี้ของเขานั้นจะเป็นอย่างไรซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องกลับไปยังซากของโบราณสถานซึ่งจะอยู่ตรงบริเวณทางซ้ายของเกาะโมนาโดยเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงยังบริเวณเกาะแล้วนั้นเรานั้นก็จะเจอกับซากโบราณสถานที่จมน้ำอยู่ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องกระโดดลงมาได้เลยโดยในส่วนของกลไกนี้ก็ยังไม่เกี่ยวนะแต่ถ้าใครอยากรู้วิธีการก็คือให้เราตีไหทั้งหมดก่อนที่ตัวของมันนั้นจะรีขึ้นมาใหม่ โดยทางไปต่อของเราใน quest นี้นั้นให้ตัวของเรากระโดดขึ้นผนังที่เป็นรูด้านหลังกล่องไปซึ่งเมื่อตัวของเรากระโดดขึ้นมาแล้วให้ตัวของเรานั้นเลี้ยวขวามันจะมีทางให้ตัวของเรานั้นได้ไปต่อซึ่งเมื่อตัวของเราเข้าประตูอีกฝั่งเรียบร้อยแล้วนั้นให้เรากดตรวจสอบซะก่อนตัวของเรานั้นก็จะเจอกับกุญแจและเมื่อตัวของเรานั้นได้กุญแจมาเสร็จตัวของเรานั้นก็เดินมุ่งหน้าตรงเข้าไปสำรวจในโบราณสถานกันต่อไป โดยเมื่อมาถึงตรงนี้ก็จัดการมอนซะก่อนนะโดยเมื่อตัวของเราจัดการกับ monster เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะพบกับบันทึกของวูฟกังซึ่งเนื้อหาในบันทึกนี้นั้นจะมีข้อความเป็นข้อความสั่งเสียเขานั้นขึ้นมาสำรวจตรงบริเวณด้านบนของโบราณสถานแล้วก็ถูกขังอีกเช่นเดิมและในคราวนี้เขานั้นก็ไม่สามารถออกจากห้องขังนี้ได้ก็เพราะว่าไม่มีคำใบ้อะไรให้เขาเลยเขานั้นจึงติดอยู่ที่นี่ตลอดกาลเขานั้นคิดถึงแมวที่เคยเจอที่เมืองมอนสตาร์หรือแม้กระทั่งอาหารสวิสมาดามของมอนสตาร์ที่ในตอนนี้ตัวของเขานั้นไม่มีโอกาสที่จะได้กินเพราะตัวของเขานั้นต้องมาตายที่โบราณสถานแห่งนี้ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ทำให้เราได้รู้ว่าต้องขึ้นไปเขียนเตือนมาอีกสักทีนึงซึ่งวิธีการจะไปเขียนเตือนเขานั้นก็คือตัวของเรานั้นก็จะกลับไปในอดีตเช่นเดิมผ่านทางบ่อน้ำบริเวณด้านบนซึ่งบ่อน้ำทางเข้าสู่อดีตนั้นจะอยู่ตรงบริเวณโบราณสถานแห่งนี้หรือก็คือทางที่เราเข้ามานั่นเองโดยเมื่อตัวของเรานั้นกลับขึ้นมาด้านบนเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็เข้าบ่อน้ำเพื่อไปยังอดีต โดยเมื่อตัวของเรามาถึงเรียบร้อยแล้วให้ตัวของเรานั้นวิ่งกลับหลังไปยังโบราณสถานเข้าไปสำรวจโบราณสถานเพื่อตามหาจุดที่วูฟแกงนั้นโดนขังอยู่ ซึ่งเมื่อตัวของเราเข้ามาถึงในห้องนี้แล้วนั้นให้ตัวของเรานั้นสับคันโยกตรงบริเวณผนังซะก่อน ซึ่งเมื่อตัวของเราสับคันโยกตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วให้ตัวของเรานั้นเดินกลับไปยังประตูทางเข้าเพื่อสับคันโยกอีกอันนึงซึ่งมันจะเป็นการเปิดกลไกประตูกรงเหล็กซึ่งเมื่อตัวของเราเปิดประตูเสร็จตัวของเรานั้นก็จะขึ้นไปสำรวจยังห้องด้านบน และเมื่อตัวของเราขึ้นมายังห้องด้านบนนี้เสร็จแล้ว มันจะมีประตูกรงเหล็กทางด้านหน้าเราที่ล็อกอยู่ แต่เรานั้นก็จะใช้กุญแจที่เราเก็บมาได้ก่อนหน้านี้ เปิดประตูกรงเหล็กให้เราไปสำรวจต่อ ซึ่งกลไกในห้องนี้นั้นก็เช่นเดิม ให้ตัวของเรานั้นตีไหให้หมดก่อน ก่อนที่มันจะฟื้นสภาพขึ้นมา โดยเมื่อตัวเราตีไหเสร็จครบหมดเรียบร้อยแล้วนั้น มันก็จะเปิดประตูนั่นก็คือทางที่เราต้องไปต่อนั่นเอง โดยเมื่อผ่านประตูไปตัวของเรานั้นก็จะเจอกับแกนรวมแสงดาว ในส่วนนี้นั้นตัวของเราจะต้องพามันขึ้นไปด้วย ซึ่งก็ต้องรีบพามันขึ้นไปให้ไวก่อนที่มันจะกลับมาที่เดิม ซึ่งแกนรวมแสงดาวอีกอันนั้นจะอยู่ตรงบริเวณห้องทางด้านขวา ตัวของเรานั้นก็ต้องไปไล่ตามมันมา และเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของเราก็สามารถรับแกนรวมแสงดาวได้ หลังจากนั้นตัวของเรานั้นก็จะเข้าไปต่อยังด้านในของโบราณสถาน ซึ่งในโบราณสถานด้านในนี้จะมีตัวของกลไกคบเพลิงและกลุ่มก้อนพลังงานธาตุ และเมื่อตัวของเราเข้ามาในห้องนี้ ประตูกรงเหล็กก็จะปิดลง ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวของเรานั้นดูว่าตัวของวูฟกังนั้นติดอยู่ในนี้ และก็ไม่สามารถออกไปไหนได้จนตายลง ซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวของเรานั้นจะต้องแก้กลไกเพื่อเปิดประตูกรงเหล็กของห้องนี้ ซึ่งก็คือการจุดคบเพลิงเรียงตามลำดับอีกเช่นเดิม ตัวของเรานั้นก็สามารถกดใช้จิตสัมผัสพลังงานธาตุในการดูลำดับได้ และเมื่อตัวของเราจุดคบเพลิงเรียบร้อยตามลำดับแล้ว ในรอบนี้แทนที่ตัวของเรานั้นจะสลักคำใบ้ไว้ด้านในห้องนี้ ตัวของเรานั้นจะต้องสลักคำใบ้ไว้นอกห้องแทน ก็เพราะว่าต้องเผื่อในสถานการณ์ที่ตัวของวูฟกังนั้น ไม่สามารถใช้พลังงานธาตุในการปัดเป่ากลุ่มก้อนพลังงานธาตุที่อยู่บนคบเพลิงได้ ซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวของเราจะต้องสลักคำใบ้ไว้หน้าห้องเลย เพื่อที่ตัวของเขานั้นจะได้ไม่ต้องเข้ามา เป็นการตัดปัญหาตั้งแต่ต้นลม ซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวของเรานั้นก็ไปเลือกสลักที่หน้าห้องเลย และเมื่อตัวของเราสลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ตัวของเรานั้นก็จะกลับไปอ่านบันทึกยังโบราณสถานในปัจจุบัน โดยในส่วนนี้นั้นตัวเราก็เข้าบ่อน้ำไปเช่นเดิม เพื่อกลับไปยังโบราณสถานก่อนหน้านี้ และเมื่อมาถึงแล้วตัวของเราก็กลับไปยังห้องเดิม ก็คือห้องที่ตัวของเขานั้นได้ทิ้งบันทึกเอาไว้ ซึ่งในคราวนี้ตัวของเรานั้นจะเห็นได้ว่าตัวของบันทึกนั้นจะอยู่นอกห้อง ซึ่งจะเป็นการทำให้เราได้ดูว่าตัวของวูฟกังนั้นไม่ได้เข้าไปในห้องนั้นจริงๆ และตัวของเขาในคราวนี้นั้นก็รอดอีกเช่นเคย เขานั้นไม่ได้เข้าไปยังห้องที่เป็นกับดักนั้น เพราะคำเตือนที่สลักเอาไว้อยู่หน้าห้อง แต่ถึงตัวของเขานั้นจะไม่เข้าไป ก็ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นจะขึ้นไปยังโบราณสถานด้านบนต่อ เพื่อไปดูวิวทะเลจากโบราณสถานด้านบน ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ต้องเป็นหน้าที่เราที่ต้องตามไปดูสถานการณ์ของเขาต่อ ซึ่งตัวของเรานั้นก็เดินทางกลับออกไป โดยเมื่อขึ้นมาด้านบนตัวของเรานั้นก็จะเรียกเรือไปยังโบราณสถานด้านข้าง โดยเมื่อตัวของเรามาถึงเรียบร้อยแล้วนั้นเราก็จะพบข้อความซึ่งเป็นข้อความสลักซึ่งตัวของเรานั้นก็เดาได้เลยว่าตัวของวูฟกังนั้นต้องเป็นคนสลักข้อความนี้ไว้อย่างแน่นอนเขานั้นขึ้นมารับชมวิวตรงปลายยอดของโบราณสถานเขาได้มีความสุขเป็นอย่างมากเลยที่ได้มาจนภัยที่โบราณสถานแห่งนี้และกำหนดการต่อไปตัวของเขานั้นคิดว่าจะไปสำรวจตรงบริเวณดราก้อนสปายซึ่งตัวของไพมอนนั้นก็เห็นว่าบริเวณดราก้อนสปายนั้นมันเป็นที่ที่อันตรายและอันตรายยิ่งกว่าบริเวณโบราณสถานแห่งนี้ซะอีกตัวของไพมอนนั้นอยากให้เราไปเขียนเตือนตัวของวูฟกังเพื่อไม่ให้ตัวของเขานั้นต้องไปตายที่บริเวณดราก้อนสปายในส่วนนี้นั้นตัวของเรานั้นก็จะกลับไปยังอดีตอีกเช่นเดิมเข้าบ่อน้ำไปและเมื่อออกจากบ่อน้ำก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลย โดยเมื่อตัวของเราขึ้นมายังด้านบนของโบราณสถานแล้วนั้นมันจะมีกลไกให้ตัวของเรานั้นยิงลำแสงตามรูปร่างของกลุ่มดาวซึ่งในส่วนนี้นั้นคำใบ้จะอยู่ตรงบริเวณทางด้านบนซึ่งในส่วนนี้นั้นก็สามารถหมุนและยิงลำแสงตามผมได้เลยโดยตัวของแสงนั้นจะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะนี้ และเมื่อตัวของเรายิงครบทั้งหมดเสร็จก็จะปรากฏกล่องขึ้นมาซึ่งภายในกล่องนั้นจะมีแกนรวมแสงดาวอยู่ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องตามมาขึ้นไป โดยเมื่อตัวของเราตามมันมาถึงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนั้นตัวของเรานั้นก็นำแกนรวมแสงดาวที่เราเคยได้มา3อันใส่เข้าไปในแท่นวางเพื่อเปิดกลไกซึ่งเมื่อตัวของเราใส่แกนรวมแสงดาวครบ3อันแล้วนั้นมันจะเปิดสะพานแห่งดวงดาวเป็นทางเดินที่ตัวของเรานั้นขึ้นไปยังยอดของหอคอยซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องเดินตามทางนั้นขึ้นไป และเมื่อตัวของเราขึ้นมาถึงแล้วนั้นตัวของเราก็จะทำการสลักข้อความพร้อมกับวางสวิสมาดามให้เป็นสินน้ำใจของเขาและเตือนเขาไม่ให้เขาไปยังบริเวณพื้นที่ของภูเขาดราก้อนสปายซึ่งหลังจากนี้ตัวของเราก็กลับไปดูข้อความที่ตัวของเขาสลักไว้กันกลับไปยังปัจจุบันผ่านบ่อน้ำล่องเรือไปดูข้อความที่เขาสลักซึ่งเมื่อมาถึงแล้วข้อความที่เขาสลักนั้นก็จะเปลี่ยนไปในข้อความนี้เขานั้นจะรู้สึกขอบคุณเราที่เรานั้นมอบสวิสมาดามให้เขาและขอบคุณคำเตือนที่เตือนถึงอันตรายของภูเขาดราก้อนสปายแต่ตัวของเขายังต้องการจะไปอยู่ดีเรานั้นไม่สามารถหยุดสายเลือดของนักผจญภัยของเขาได้เลยไม่ว่าจะมีอันตรายอยู่ภายหน้าตัวของเขานั้นก็ยังจะต้องไปอยู่ดีซึ่งหลังจากนี้นั้นตัวของเรานั้นก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวของเขาได้แล้วก็เป็นเพราะว่าพื้นที่ของดราก้อนสปายนั้นไม่ได้เชื่อมโยงกับมิติในอดีตที่เกาะแอปเปิลชะตากรรมของเขานั้นจะเป็นอย่างไรกันต่อก็ไม่มีใครทราบได้ในส่วนของ quest นี้นั้นก็จะจบลงไปเท่านี้เลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสรุป quest ทุ่มเทเพื่อสิ่งนี้อย่างไร้ประโยชน์ ซึ่งในชื่อ quest นี้นั้นก็เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของ quest โดยตรงเลย โดยไม่ว่าตัวของเรานั้นจะทำอย่างไรนั้น ตัวของวูฟกังนั้นก็มีชะตากรรม ที่สุดท้ายแล้วก็ไม่น่ารอดอยู่ดีหรือจริงๆก็ไม่รอดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าตัวของเรานั้นมีวิธีที่จะช่วย ไม่เขานั้นต้องพบเจอกับอันตรายใดๆ แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนว่าตัวของเขานั้นก็หนีโชคชะตาไม่พ้นที่จะต้องตายลง ก็เหมือนกับการทำนายในศาสตร์ของดวงดาวของโมนา ซึ่งก็อาจจะเป็นการสื่อว่าคนที่มีชะตากรรมต้องตายในทีแรกแล้วนั้น อย่างไรนั้นก็จะต้องตายอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตายในการผจญภัยครั้งแรกที่เราช่วย แต่ในสุดท้ายแล้วตัวของเราก็ไม่สามารถช่วยเขาได้ถึงที่สุด ศาสตร์แห่งดวงดาวของโมนาที่ว่าด้วยชะตากรรมของมนุษย์นั้น เป็นศาสตร์ที่ต้องยอมรับความจริง เพราะว่าศาสตร์แห่งดวงดาวไม่มีคำปลอบใจ มีแต่ความจริง ซึ่งคนโง่ยอมรับไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดตรงนี้มันคุ้นๆนะ ซึ่งสุดท้ายนี้หากผมมีการสรุปข้อมูลผิดพลาดประการไหน ตัวของผมนั้นก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลย หวังว่าทุกคนได้เสร็จ quest และซึมซับเนื้อเรื่องกันไปด้วย พร้อมกับ Primogem อีกเบิ่มๆตั้ง 50 แน่ ซึ่งยังไงนั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไป จะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันดูสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนละบ๊ายบายจ้า